นี้พิ้งค์พลอยมีนัดเดินพรมแดงมาย้ำนะคะเพื่อแฟนๆลืมกันไปค่ะ วันนี้มีนัดเดินพรมแดงของพิ้งค์พลอยปภาวดีนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้เพจบ้านพิ้งค์พลอยแฟมิลี่ค่ะ ออกมาอัปเดตตารางงานของพิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ มีการลงรูปภาพของพิ้งค์พลอยกับงานพรมแดงค่ะ และระบุแคปชั่นอีกว่า ใครคิดถึงงานเดินพรมแดงของพิ้งค์พลอย วันนี้ไปให้กำลังใจกันนะคะ เดินพรมแดงซีเนเอเชีย 2022 18:30 น.ไอคอนสยาม ว้าวว้าวว้าวปังมากค่ะ นี้สวยมากค่ะ แต่ว่างานนี้ค่ะ วันนี้มาลุ้นกันว่าพิ้งค์พลอยจะมาในธีมชุดแบบไหน รอติดตามชมความสวยกันได้เลยจ้า ใครอยู่ใกล้ค่ะก็ไปให้กำลังใจพิ้งค์พลอยปภาวดีกันได้นะคะ เป็นงานเทศกาลเดินพรมแดงของทางภาพยนตร์ คู่กับเบิ้ลปทุมราชค่ะกับภาพยนตร์ฮีโร่ต้มแซ่บนั่นเองค่ะ เคยอัปเดตไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ปังสุดๆเลยล่ะค่ะ รอชมความสวยของพิ้งค์พลอยวันนี้กันได้เลยนะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะ คนสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี